ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือรายการของ successmore ก้าวสู่ชุมชนนั่นเองครับผมอยู่ที่อำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลกนั่นเองครับมากับน้องเพชรนั่นเองครับวันนี้เดินงานมาที่วันนี้ผมมาพักที่บ้านน้องเพชรที่ชาติการนั่นเองครับเราก็จะเจอคุณแม่ของน้องเพชรด้วยครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับผมนะครับแม่น้องเพชรชื่ออะไรนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสำเร็จค่ะ
ชื่อสำเร็จนะครับที่บ้านเรียกอะไรนะแม่อะไร
บ้านน้อยบ้านแม่เพชร
บ้านแม่เพชรนะครับที่นี่ก็เรียกว่าบ้านน้อยชาติการเนาะ
จ้ะ
นะครับวันนี้นะครับเราได้ออนไลน์วิดีโอกันก็ประมาณ สามทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับวันนี้ผมก็จะแนะนำตัวแรกเลยก็คือไฟโตวี่นั่นเองครับตัวนี้คือตัวดีท็อก ถ้าพูดถึงเรื่องดีท็อกนะครับ เรื่องล้างลำไส้คุณแม่เคยได้ล้างลำไส้สักรอบไหมครับ
ไม่ได้ไม่เคย
ไม่เคยเนาะถ้าบุคคลใดก็ตามแต่ที่มีอายุร่วงเกินมาตั้งแต่18ปีขึ้นไป ควรที่จะต้องล้างลำไส้สักหนึ่งครั้งนะครับตั้งแต่อายุ18ปีจนมาถึงปัจจุบันนี้แม่อายุเท่าไหร่แล้วนะฮะ
อายุตอนนี้ อายุ47แล้ว
47เคยทำดีท็อกซ์สักทีไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยนะครับทีนี้ผมเองนะครับก็ได้ศึกษาเรียนรู้เรื่องผลิตภัณฑ์ของ successmore นั่นคือไฟโตวีนั่นเองนะครับตัวนี้เขาเรียกว่าล้างลำไส้นะครับทำมาจากสกัดมาจากผลไม้นะครับสามารถที่จะมากำจัดขยะมูลฝอยที่เรากินข้าวแล้วกินอาหารเศษต่างๆเข้าไปที่หมักหมมอยู่ในลำไส้ของเราดีท็อกซ์ออกมานะครับวันนี้นะครับผมจะให้คุณแม่ได้ลองก่อนคืนนี้ช่วง สามทุ่มครึ่ง แล้วพรุ่งนี้เช้าตอนประมาณ ตีสี่ตีห้าให้คุณแม่ไปปฏิบัติภารกิจในห้องน้ำเรียบร้อยแล้ว 7 โมงเช้าเรามาเล่ากันเนาะว่าเหตุการณ์มันจะออกมาเป็นกิโลไหมนะครับเนาะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ หนึ่งในนี้นะครับจะมีหมด15ซอง1ซองผสมน้ำประมาณ200 ออนซ์นะครับหรือว่าประมาณครึ่งแก้วอย่างนี้นะครับน้ำเย็นๆนะครับดื่มเข้าไปแล้วตอนเช้าให้ดื่มน้ำเปล่าตามไปอีก2แก้วนะครับหลังจากนั้นก็ไปขับถ่ายออกเราจะสังเกตนะครับว่าอุจจาระของเรานั้นครับจะเป็นทั้งสีเหลืองสีแดงสีดำเลยเหมือนกับที่ผมพูดในวันนี้เลยนะครับถ้าท่านใดยังไม่ลองทดสอบนะครับแค่ซองเดียวก็เอาอยู่เหมือนกันนะครับในนี้มีหมด15ซอง ทุกๆคนก็น่า จะทานได้หมด15วันทานครั้งแรกถ้าลำไส้ของเราบวมนะครับจะถ่ายประมาณ3ครั้งถึง4ครั้ง5ครั้งไม่ต้องตกใจนะครับไม่ใช่เป็นอาการที่ท้องร่วงถ้าการท้องร่วงเราจะเพลียแต่เป็นการดีท็อกหรือว่าบำบัดทำให้ขับของเสียออกจากร่างกายของเราแล้วเราจะฟื้นฟูสุขภาพดีขึ้นร่างกายของเราก็ confirm มากขึ้นและอีกอย่างหนึ่งก็คือ กล่องเดียวสามารถลดน้ำหนักได้ถึง7 ถึง 10 กิโลนั่นเองครับนี่คือไฟโตวีนั่นเองครับสวัสดีครับ